สวัสดีครับ วันนี้ทำ ผัดเปรี้ยวหวานครับ ครับ อันนี้คือ ส่วนผสมต่างๆของผัดเปรี้ยวหวานนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมกลีบเล็กครับ ปอกเปลือกแล้วก็สับอย่างนี้ครับ แล้วก็เนยเค็มนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ อันนี้พริกหยวกครับ นี่ ล้างแล้วหั่นอย่างนี้ครับ เอาเม็ดออกครับ สามเม็ดครับ ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ครับ ประมาณหนึ่งหัวครึ่งครับ แล้วอันนี้แตงกวาครับ แตงกวานี่ ประมาณลูกครึ่งครับ หั่นอย่างนี้ครับ อันนี้ต้นหอมครับสองต้น อันนี้มะเขือเทศ หนึ่งลูก อันนี้เป็นสับปะรดใต้ครับ ลูกเล็ก หนึ่งลูกหั่นอย่างนี้นะครับ และอันนี้คือซอสปรุงรสที่เราผสมไว้แล้วคือ จะใส่ ซอสมะเขือเทศประมาณหกช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็จะมีใส่ไอ้ผงรสดีนิดหน่อย ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของกุ้งครับที่ทอดไว้แล้วครับ ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยสิบตัวครับ อันนี้เอาเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาหางออกด้วยนะครับ แล้วก็ชุบแป้งโกกิ ประมาณ ใส่ประมาณห้าช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ ผสมน้ำครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็โรยเกลือกับพริกไทยไปหน่อยครับ ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใส่เนยไปครึ่งช้อนชาครับ เพื่อให้ เวลาทอดแล้วกลิ่นอของเนยครับกับกุ้งเขาเขาจะเข้ากันฮะจะทำให้กุ้งหอมมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ อันนี้เรามาเปิดไฟที่กระทะเลยครับ เปิดไฟที่กระทะปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราขอใส่น้ำมันก่อนนะครับ ใส่น้ำมันประมาณเท่านี้พอครับครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ครับผม นี่ใส่มันเสร็จแล้วเราก็เตรียมอันนี้ครับเนยเค็ม กับอ่ากระเทียมครับใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับผัดเปรี้ยวหวานครับ โรยหน้า เข้าไปที่กุ้งทอดครับ ที่เราทอดเสร็จไว้แล้ว ครับผมอันนี้ ได้แล้วครับเราใส่ผักที่สุกยากก่อนครับคือพริกหยวกครับนี่ใส่เลยครับ พริกหยวกครับใส่ครับ นี่ครับ ใส่พริกหยวกลงไปแล้วนะครับครับผัดสักครู่ครับนี่ครับเริ่มมีกลิ่นหอมของกระเทียมกับเนยแล้วครับ ครับผมอันนี้เดี๋ยว นะครับ โอเคครับนี่ครับนี่ครับกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ นี่เราใส่สับปะรดเลยนะครับโอเคครับ ใส่เลยครับสับปะรด โอเคครับ โอเคครับผม ครับเริ่มออกเดี๋ยวเราใส่น้ำราดเลยครับ ทำไมครับนี่ครับใส่ลงไปเลยครับน้ำราดที่เราปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ครับผม นี่ครับผัดเปรี้ยวหวานครับทำง่ายๆครับ ก็เดี๋ยวเราจะ รอให้ไอ้ พริกหยวกเขาสุกกว่านี้อีกหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะสุกยาก กว่าผักชนิดอื่นครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังครับแตงกวากับมะเขือเทศ นี่น้ำรู้สึกจะข้นไปนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเติมน้ำนิดหน่อยนะครับนี่ครับเติมนิดนิดเดียวครับ โอเคครับเอาแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวใส่หอมหัวใหญ่ครับลงไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวคนสักพักครับนี่ครับ คนนะครับโอเคครับผัดเปรี้ยวหวานครับ รอให้ผักสุกก่อนครับ เติมน้ำอีกนิดนะครับเติมน้ำอีกนิดนึง โอเคครับครับ โอเคครับน้ำพอดีแล้วครับเดี๋ยวรอ คนไปเรื่อยๆนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานครับเดี๋ยวจะโรยไปที่ กุ้งทอดครับไอ้ที่เราทอดสำเร็จรูปไปแล้ว ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับนี่ครับมะเขือเทศ ใส่ไปก็เดี๋ยวเราก็ผัดสักพักครับ ครับผัดสักพัก ให้มะเขือเทศเขานิ่มกว่านี้หน่อยครับเขาจะมีเอาแบบเอาออกรสชาติแบบเปรี้ยวไปในน้ำครับ จะทำให้น้ำอ่าของเปรี้ยวหวานอร่อยมากขึ้นครับ ผัดเปรี้ยวหวานครับครับเมนูนี้สีสัน นี่นะครับ ใส่น้ำอีกนิดนึงครับ พอน้ำก็จะงวดโอเคครับนี่ครับ ครับคนอีกนิดนึงครับ นี่ครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเราใส่แตงกวาครับขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วก็ใส่ต้นหอม ครับผม แล้วเราปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟครับนี่ครับโอ้โหสีสัน นี่ครับปิดไฟปุ๊บเราคนอีกนิดหน่อยนึงครับว่า โอเคครับแล้วเราก็นี่ครับ ราดไปที่กุ้งที่เราทอดไปแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับผัดเปรี้ยวหวาน ค่อยๆราดนะฮะครับผม นี่ครับราดราดครับ นี่ครับได้แล้วครับผัดเปรี้ยวหวานครับ โรยหน้าไปที่กุ้งทอดครับที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ